สวัสดีครับเจอกันเลยครับเวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับถ้าชอบกดไลค์มีมีใจให้กดแชร์ให้หน่อยนะครับนี่วันนี้มีปลานึ่ง ครับ กับดู น้ำพริกซีฟู้ด นี่ เป็นชามๆเลย เดี๋ยวผมประเดิมให้กินดูก่อน ซุป นี่ครับแล้วก็ขาดได้เลยคือ นี่ เส้น นี่ครับใส่เข้าไป ร้อนเนี่ยเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยร้อนมาก แล้วก็นี่ครับ ใส่ปลา ซุป นี่ครับ ดู ราดน้ำจิ้มครับอ๋อ นี่ฮะเอาต่อ อืม อืม อืมอีกคำครับ อืม ราดน้ำจิ้มครับดู ไปครับ อืม อร่อยมาก อยากกินเลย ร้านน้ำน่ากินไหม พอดีนักกินกับครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะรอนาน เรียกให้ครอบครัวมานั่งกินเลย นะครับ กินกับครอบครัวด้วยนะ เออ อืม จะถึงมื้อสามครับมีคนออกแล้ว อืม อร่อย ไปไปฟัง อืมไปครับคำสุดท้ายเดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกับครอบครัวแล้ว นี่ครับ คำโตๆเงานะเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม อืม ไปแล้วครับมากินข้าวครอบครัวบ๊ายบาย
Kenapa nih?